ก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับ ทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าวันนี้นะครับเนาะพี่ก็จะมาแจกนะครับเนาะในส่วนของคอมโบสายเจาะเกราะสายยิงแรงไม่กี่นัดร่วงนะครับเนาะเรียกได้ว่าถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าไม่มี skin ปืนไปสู้เขานะครับเนาะเรียกได้ว่าอันนี้นะครับต้องได้ใช้คอมโบเข้ามาช่วยนะครับเนาะแต่ถ้านะครับเนาะก็คือทุกคนมี skin ปืนแรงๆแล้วนะครับคอมโบเข้ามาช่วยยิ่งดีไปใหญ่เลยนะครับแต่คลิปนี้นะครับเนาะเอาเป็นว่าถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากรู้นะครับเนาะว่านักแข่งเขาทำยังไงนะครับเนาะหรือว่าคนที่เล่นเก่งเขาทำยังไงนะครับเนาะเขาถึงยิงไม่กี่นัดร่วงนะครับทุกคนต้องรู้นะครับว่าเกม Free Fire นะครับเนาะจะมี2-3อย่างนะครับที่แบบว่าทำให้เรายิงแรงนะครับเนาะก็คือ1เลยนะครับเนาะ skin ปืน2เลยนะครับเนาะเป็นคอมโบ3เลยนะครับ skill การเล่นนะครับทุกคนก็คือแน่นอนอยู่แล้วนะครับเนาะทุกอย่างนี้นะครับไม่มีการเติมใดๆทั้งสิ้นนะครับเนาะยกเว้นซะจากว่า skin ปืนนะครับเนาะแต่ต่อให้เราไม่มี skin ปืนนะครับเราก็สามารถยิงแรงเจาะเกราะได้นะครับเนาะและต้องใช้คอมโบให้เป็นด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปนี้นะครับเดี๋ยวพี่จะมาบอกคอมโบที่แบบว่าเจาะเกราะยิงแรงไม่กี่นัดร่วงนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะเราก็แถม support ไปในตัวด้วยนะครับถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากรู้นะครับเนาะว่าจะเป็นแบบไหนอะไรไงนะครับก็ต้องดูคลิปนี้ให้ดีๆแล้วกันนะครับและฝากติดตามให้จนจบด้วยแล้วกันนะครับและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คนละ1ไลค์คนละ1แชร์ด้วยแล้วกันนะครับผู้ติดตามใหม่อย่าลืมกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับทุกคนเพราะว่าทุกการติดตามทุกกำลังใจนะครับจะมีสิทธิ์ลุ้นเพชรเสมอนะครับถ้าคลิปนี้มีคนดู 5,000 คนดูขึ้นไปนะครับก็รับไปเลยในส่วนของบัตร Garena ฟรีๆมูลค่า 150 บาทนะครับเดี๋ยวพี่ทำการแจกให้แบบฟรีๆเลยนะครับทุกคนก็ฝากกันด้วยแล้วกันนะครับคนละ1ไลค์คนละ1แชร์แล้วกันนะครับทุกคน ก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าเราไปเริ่มตั้งค่าคอมโบกันเลยดีกว่านะครับเนาะก็คือตัวแรกที่ทุกคนต้องเอาไปนะครับเนาะสำหรับคอมโบสายเจาะเกราะสายยิงแรงนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของตัว K นะครับเนาะสำหรับตัว K นะครับจะช่วยในการเพิ่ม EP นะครับเนาะแล้วก็จะเปลี่ยนมาเป็นนะครับเนาะในส่วนของแบบว่ายิงแรงนะครับเนาะแล้วก็ช่วยให้เรานะครับเนาะก็คือฟื้นฟูเลือดไปเรื่อยๆนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะทุกคน get หรือเปล่านะครับสำหรับ skill นะครับเนาะแต่ตอนนี้ก็ยังไม่ get แน่นอนนะครับแต่ถ้าทุกคนใช้ไปนะครับเนาะทุกคน get แน่นอนนะครับเนาะว่าจะเป็นแบบไหนอะไรไงนะครับเนาะก็คืออันแรกเป็นตัว K ละกันนะครับเนาะเป็น skill กดใช้นะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่า หลายๆคนบอกมานะครับเนาะว่าเจาะเกราะต้องมีแบบว่าฮายาโตะแน่นอนนะครับเนาะพี่ตัดฮายาโตะออกไปนะครับทุกคนเพราะว่าฮายาโตะนะครับเนาะช่วยเจาะเกราะอย่างเดียวนะครับแต่ไม่ได้ยิงแรงนะครับทุกคนและเลือดต้องเหลือน้อยด้วยนะครับถึงจะเจาะเกราะนะครับเนาะแต่คอมโบนี้นะครับเนาะเรียกได้ว่านะครับก็คือไม่ต้องเลือดน้อยก็เจาะเกราะได้แถมยิงแรงด้วยนะครับทุกคนและป้องกันไปในตัวด้วยฟื้นฟูไปในตัวด้วยนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าโคตรจะดีเลยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของ skill ของเคนะครับเนาะก็นี่เลยนะครับเนาะก็คือ EP สูงสุดเพิ่มขึ้นนะครับเนาะ50นะครับแล้วก็จะมีทางด้านของ Critical Load นะครับเนาะเพื่อนร่วมทีมในระยะ 15 เมตรนะครับเนาะพูดง่ายๆก็คือจะเพิ่มเลือดด้วยนะครับเนาะให้เพื่อนร่วมทีมด้วยนะครับแล้วก็ต่อมานะครับเนาะก็จะเป็นทางด้านของวูฟ่านะครับทุกคนก็คือสำหรับวูฟ่านะครับเนาะเรียกได้ว่านะครับก็คือจะเป็นแบบว่าแบบนี้เลยนะครับเนาะยิ่งผู้ชมมากขึ้นนะครับเนาะเรียกได้ว่าเมื่อผู้ชมมากขึ้นนะครับก็คือจะช่วยในการยิงแรงเจาะเกราะยิงหัวเม็ดเดียวตายนะครับเนาะก็คือผู้ชมจะอยู่แบบถาวรด้วยนะครับเนาะเอามาจากไหนนะครับก็เรียกได้ว่าหนึ่งเลยนะครับเนาะเพื่อนเราตุยได้เล่นโหมดทั่วไปนะครับเนาะหรือว่าเล่นโหมด4-4เพื่อนเราตุยและเพื่อนมาดูเรานะครับก็แสดงว่ามันจะอยู่ถาวรนะครับเนาะและสังหารคนได้นะครับเนาะเราก็จะได้1ผู้ชมนะครับเนาะและเพื่อนเราตุยแล้วมาดูเราเราก็จะได้1ผู้ชมนะครับแต่ถ้าเพื่อนทั้งที่ตายเหลือแต่แค่เรานะครับเราก็จะได้3นะครับและถ้าเราสังเกตนะครับเนาะก็คือเรียกได้ว่าเกมนั้นถ้าเราสังหารได้ 6-7 คนก็แสดงว่าเกมนั้นนะครับเนาะเราจะยิงแรงมากๆเจาะเกราะได้โคตรดีนะครับเนาะและเข้าหัวเม็ดเดียวตุยเลยนะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นปืนอะไรก็ตามนะครับและเกาะแป๊บเดียวหายเลยนะครับสำหรับ skill วูฟ่านะครับทุกคนแต่ที่สำคัญต้องมีคนดูหรือว่าต้องฆ่าให้คนให้ได้นะครับเนาะในเกมเท่านั้นนะครับไม่ใช่คนจริงนะครับก็คือต้องฆ่าในเกมเท่านั้นนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าถ้าคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าเล่นเกมนะครับเนาะสังหารคนได้นะครับเนาะก็จะได้ไปนะครับคนสุดท้ายนะครับเนาะก็จะเป็นทางด้านของไคนอตกับบิเกลนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าไคลอสนะครับเนาะก็คือจะช่วยในการเพิ่ม HP หรือว่า EP นะครับเนาะก็เปลี่ยนจาก EP เห็ดนะครับมาเป็นพลังงานในการโจมตีนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะส่วนมิเกลก็คือรับค่า EP เมื่อสังหารศัตรูได้นะครับเนาะเรียกได้ว่าก็คือคอมโบนี้นะครับเนาะจะสมบูรณ์มากๆเลยนะครับถ้าทุกคนนะครับเนาะใช้คู่กันนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับรับประกันได้เลยนะครับเนาะว่า 1-4 นะครับยังได้เลยนะครับและไปแบบต่อเนื่องด้วยนะครับคอมโบนี้ไม่มีการ cooldown ใดๆทั้งสิ้นนะครับเนาะก็ไปได้แบบเรื่อยๆนะครับเนาะส่วน skin สัตว์เลี้ยงหรือว่า skill สัตว์เลี้ยงนะครับเนาะก็ให้เอาเป็นตัวนี้ไปละกันนะครับเนาะก็เป็นกระบองเพชรละกันนะครับเนาะเพราะว่าจะช่วยนะครับเนาะก็เรียกได้ว่าจะช่วยนะครับเนาะเพิ่มเลือดให้เราหรือว่ามีการฟื้นฟูนะครับทุกคน เมื่อเราไม่ได้ทำอะไรนะครับ ก็จะมีการฟื้นฟูนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าสุดจัดแน่นอนนะครับเนาะผลที่ได้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ทุกคนนี่เลยนะครับ พี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าสังหารได้นะครับเนาะแบบชิวๆเลยนะครับ ทุกคนนี่เลยนะครับก็คือ1 vs 4 ยังไหวเลยนะครับ ทุกคนก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะคอมโบมันจะได้ใช้ทุก skill แน่นอนนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าสายเจาะเกราะนะครับเนาะก็คือทุกคอมโบนะครับมันจะได้ใช้ร่วมกันแน่นอนนะครับถือว่าคุ้มแน่นอนนะครับเนาะอย่าไปคอมโบมั่วแล้วกันนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะคอมโบนี้สามารถเล่นได้ทั้ง 4-4 นะครับเนาะและโหมด rank ทั่วไปโหมด rank จัดดับนะครับเนาะหรือว่าหมาป่าเดียวดายนะครับเนาะคอมโบสายเจาะเกราะหรือว่าสายยิงแรงนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่ารับประกันได้เลยนะครับเนาะว่าคอมโบนี้ดีแน่นอนนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคน ก็ถือว่าคลิปนี้นะครับเนาะทุกคนก็ได้คอมโบดีๆไปแล้วนะครับเดี๋ยวคอมโบต่อไปอยากได้สายไหนบอกมาได้เลยนะครับเดี๋ยวพี่ทำให้ละกันนะครับเนาะเพราะว่าแต่ละอันนะครับเนาะก็คือจะมีคอมโบของมันนะครับเนาะมีสาย support มีสายแบบว่า ช่วยเพื่อนนะครับเนาะหรือว่าสายยิงแรงสายยิงไกลสายครบสาย snipe นะครับเนาะแล้วก็จะมีสายมองเห็นด้วยนะครับเนาะก็เรียกได้ว่าเยอะแยะมากมายนะครับสายเจาะเกราะสายถึกอะไรประมาณนี้นะครับก็มีนะครับเนาะแล้วแต่ทุกคนคอมเมนต์มาแล้วกันนะครับเดี๋ยวพี่ไปอ่านเดี๋ยวพี่จะเอามาบอกแล้วกันนะครับเนาะว่าเป็นยังไงแบบไหนนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็ถือว่าคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละ1ไลค์คนละ1แชร์ด้วยแล้วกันนะครับเนาะสำหรับนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปตอนเย็นวันนี้แล้วกันนะครับสำหรับที่พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับบ๊ายบาย